เคล็ดลับหน้าเด็กสไตล์ N3N Inversion คือการกลับหัว หากอยากมีหน้าที่เด็กลง ใบหน้าที่สดใสร่าเริง การกลับหัวเป็นข้อดีอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ เพราะเลือดจะไปหล่อเลี้ยงที่ศีรษะคุณ ทำให้คุณมีความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า และยังทำให้คุณรู้สึกสดใสและหน้าเด็กลงได้อีกด้วย รวมถึงการกลับหัวนั้น เวลาเรายืดร่างกาย หายใจเข้า หายใจออก เราจะยืดกระดูกสันหลังได้อย่างสุดตัว กล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อหัวไหล่ รวมถึงกล้ามเนื้อมัดในต่างๆ ถูกใช้งานอย่างแน่นอน 100% ทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกปลอดโปร่งกระปรี้กระเปร่าหลังจากที่คุณกลับหัวแล้ว การกลับหัวไม่ได้ยากเลยค่ะ เราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่คลาสแรกเลย ดังนั้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงว่าท่านี้จะยากเกินไป ลองมาฝึกด้วยกันนะคะ แล้วคุณจะใสวิ้งและหน้าเด็กลงอย่างแน่นอน
More, but if you want me to, I'm all for you. Hollywood's